ดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีมิถุน ชาวราศีตุล และก็ชาวราศีกุม ในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่กุมตุลและก็ชาวราศีมิถุนนะครับมาดูกันดีกว่าครับว่าสำหรับการงานของชาวราศีธาตุลมในเดือนมกราคมนี้ซึ่งถือว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นศักราชใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าจากองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่สื่อถึงในความสำเร็จทั้งสองใบตรงนี้มันก็เป็นการการันตีให้กับชาวราศีธาตุลมได้ครับว่าในเดือนนี้สำหรับในเดือนที่จะเริ่มต้นศักราชใหม่คือเดือนมกราคมถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณเกิดขึ้นเลยทีเดียวเรียกได้ว่าในเดือนมกราคมนี้ของคุณนั้นจะมีความสำเร็จอยู่คุณจะได้รับการยอมรับจะได้รับความเชื่อถือจะได้รับความสำเร็จนะครับใครคาดหวังตำแหน่งใครคาดหวังความร่วมมือใครคาดหวังการ support จากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ในเดือนนี้คุณจะสามารถได้ตามเป้าหมายกันเกิดขึ้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ในสิ่งที่คุณคาดหรือนะครับใครคาดหวังเงินขึ้นนะครับก็สามารถสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าความสำเร็จเกี่ยวกับธุรกิจการงานนั้นถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวการงานสำเร็จธุรกิจก็ดีนะครับมีความรุ่งโรจน์มีความรุ่งเรืองเปรียบเสมือนกับไพ่ใบนี้ที่คุณมีความสุขกันเป็นอย่างดีอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าที่สวยงามกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าความสำเร็จในสิ่งที่คุณรอคอยอยู่มันเกิดขึ้นแล้วคุณจะได้รับความราบรื่นและก็มีความสำเร็จได้สมตามที่ปรารถนากันเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นถือได้ว่านะครับสำหรับด้านการงานหรือธุรกิจของคุณสำหรับในเดือนนี้มกราคมดีเลยทีเดียวล่ะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้าง สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาจากองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นมาก็สื่อถึงในลักษณะของความสำเร็จที่ดีกันเลยทีเดียวที่จะขับเคลื่อนให้คุณเองนั้นนะครับได้พบเจอเกี่ยวกับในเรื่องราวที่คุณจะรอคอยอยู่และก็สามารถสำเร็จได้ตามเป้าหมายหรือตามการคาดหวังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไพ่มงกุฎตรงนี้สื่อถึงในเรื่องราวของการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ตามเป้ากันเกิดขึ้นมีความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดอยู่นั่นเองฉะนั้นใครคาดหวังได้เงินเยอะเงินมากเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตคุณมีลุ้นได้นะครับสำหรับในเดือนมกราคมนี้เพราะมันสื่อถึงในลักษณะของการที่คุณจะได้รับความสำเร็จได้เกิดขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นไพ่องค์ประกอบใบที่สองก็ยังสื่อถึงในลักษณะของการที่เรียกว่าคุณจะสามารถนะครับเริ่มลงตัวแล้วคุณสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดีกันเลยทีเดียวชายผู้นี้นะครับเป็นผู้ที่รอบรู้นะครับชายผู้นี้เป็นผู้ที่เจนจัดจากการที่เขานะครับแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆให้ผ่านไปได้เท่ากับว่านะครับในเรื่องราวของการติดขัดในไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การเงินที่ติดติดหรือขัดขัดก็แล้วแต่คุณจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆให้ผ่านไปได้ทั้งหมดทั้งสิ้นกันเลยทีเดียวจึงเรียกได้ว่าด้านการเงินของคุณในเดือนมกราคมนี้นับว่าลงตัวใครคาดหวังเงินก็จะสำเร็จใครคาดหวังการแก้ปัญหาเรื่องสถานการณ์การเงินก็จะสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าจากองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้ความรักอาจจะดูจืดชืดจืดจางความรักอาจจะมีทั้งสุขและก็ทุกข์ปะปนกันไปไพ่ใบนี้สื่อถึงในลักษณะที่เรียกว่าสุขครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกข์ครึ่งหนึ่งนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของไพ่ที่มีทั้งขาวและก็ดำอยู่ในตัวของมันเองฉะนั้นในเดือนนี้ของคุณนั้นก็อาจจะดูแล้วนะครับยังดูแล้วสถานการณ์ไม่ค่อยดีนักเกี่ยวกับความรักสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่เพราะมันก็สื่อถึงในลักษณะของการที่ใช้ชีวิตเพียงลำพังกันอยู่เหมือนเดิมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นยังใช้ชีวิตที่อึมครึมอยู่ยังใช้ชีวิตที่ไม่แน่นอนอยู่ยังมีชีวิตที่ไม่มั่นคงอยู่กันเกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนสถานการณ์ด้านความรักก็จะเป็นความรักที่ยังดูแล้วไม่ค่อยมีความไว้วางใจกันสักเท่าไหร่ไพ่ใบนี้สื่อถึงการลักลอบการแอบซ่อนการอำพรางมันก็เลยเป็นความรักที่อาจจะดูอึมครึมอยู่คลุมเครืออยู่ไม่ค่อยชัดเจนในลักษณะของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นั่นเองมันก็เลยกลายเป็นความรักที่นะครับมีทั้งสุขและก็ความรักที่มีทั้งทุกข์กันเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นในเรื่องราวของความรักสำหรับในเดือนมกราคมนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับคุณแต่นะครับมันก็ยังเป็นลักษณะความรักที่ไม่ได้อยู่ในจุดของการแตกหักฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณคาดหวังว่าประคับประคองความรักกันให้ไปก่อนยังไงก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกัน และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมมิถุนและก็ชาวราศีตุลนั่นเองต้องบอกว่าสำหรับในเดือนมกราคมนี้ของคุณนั้นในเรื่องการงานและก็ในเรื่องการเงินนะครับถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวในการที่คุณจะสร้างสรรค์ความสำเร็จในลักษณะของการงานที่จะมีความบริบูรณ์ที่จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตขึ้นได้นะครับปังขึ้นได้เลยทีเดียวสำหรับในเดือนนี้ส่วนในเรื่องการเงินนะครับก็อยู่ในจุดที่ดีเช่นเดียวกันครับเปรียบเสมือนกับการเงินที่ยังมีความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ใครคาดหวังเงินเยอะเงินมากหรือเงินที่คุณรออยู่ก็จะสำเร็จได้ตามเป้าหมายใครต้องการแก้ปัญหาสถานการณ์การเงินที่ตึงมืออยู่ก็จะสามารถแก้ไขได้จากตัวของคุณเองนั่นแหละครับที่คุณจะสามารถพลิกผันและก็สามารถเอาตัวรอดเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกัน ส่วนความรักในเดือนนี้ก็อาจจะดูตึงๆหน่อยเครียดๆหน่อยไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปโฟกัสมันสักเท่าไหร่นะครับเพราะดูแล้วความรักก็ยังอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนั่นเอง ฉะนั้นนะครับถือว่าในเดือนนี้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีธาตุลม แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ